สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับแล้วผมจะมาสอนเพลงนะครับนะ intro เพลงนะครับนะ Holiday นะครับของวง Scorpions ครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ขึ้น intro มานะครับนะโอ้เพลงนี้จำได้เลยนะครับนะอ่ะเพลงนี้เนี่ยมันจะอยู่ในคีย์ D minor นะครับ D minor เล่นไม่ยากนะครับนะ pattern มือขวาเป็นลักษณะนี้ครับเป็น โป้ง โป้งนางกลางชี้นางกลางชี้นางนะครับโป้งนางกลางชี้นางกลางชี้นางนะครับนะ โป้งนางกลางชี้นางกลางชี้นางนะครับนะอ่ะตอนแรกนะครับขึ้นด้วยคอร์ด D minor นะครับนะเราจับ D minor อย่างนี้นะครับเราใช้นิ้วก้อย ผมจะใช้นิ้วก้อยเนี่ยจับสาย2ช่อง3ไม่ปกติ D minor เราจับอย่างนี้ผมจะใช้ลักษณะเอานิ้วก้อยมากดอย่างนี้นะครับนะอ่ะเราก็เล่นตาม pattern คอร์ดที่2นะครับนะก็คือนี่ D minor on C เห็นไหม อันต่อไปนะครับนะนี่มานี้ เห็นไหม อันนี้ก็คือเหมือนเป็นคอร์ด D มันจะเป็น D minor อยู่แต่ว่า on B flat นะครับนะ ต่อไป A7 เบสสาย5อีกหนึ่งรอบแน่ D minor B minor เบสสาย4ต่อไป D minor on C ต่อไป D minor on B flat ต่อไปเบสสาย5 A7 ไม่ยากเลยนะครับนะแล้วเขาเพลงเขาจะแบบขึ้นมาปุ๊บเราจะรู้จักเลยนะครับนะ Let me take you far away you like a holiday. Let me take you far away you like a holiday. เห็นไหมอันเนี้ย นะครับก็เพลงมันจะประมาณคอร์ดจะประมาณนี้นะครับนะก็เอาไปลองฝึกดูนะครับนะถ้าใครอยากให้ผมสอน เพลงอะไรทำอะไรนะครับนะก็พิมพ์คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับในคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ